ภาษากลางกับภาษาบ้านเฮา
บ้านเฮาเนี่ยครับ
บ้านเฮาเนาะ
ครับก็สวัสดี ครับพ่ออเนกนะครับน้องลุงอเนกวันนี้ก็จะเป็นการมาถอดบทเรียนองค์ความรู้นะครับ
ครับผม ครับผม
เรื่องการของลุงเรื่องเป็นการ เป็น smart farmer ต้นแบบเนาะของลุงอเนกจะเป็น
ครับผม
smart farmer ต้นแบบด้านการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินเนาะ
ครับ
ก็จะมาอู้จ๋าว่าลุงอเนกมีเทคนิควิธีการในการทำขั้นตอนอยู่ในห้องเนาะ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ในเบื้องต้นก็จะถามลุงอเนกว่าของลุงอเนกนี่เริ่มทำการเกษตรมานี่เหมือนหรือยังครับ
ก็ มันก็ทั้งชีวิตอะนะ
ครับ
คืออาชีพเฮา พ่อแม่เนาะ
เริ่มตั้งแต่พ่อแม่มาแล้วเนาะ
พ่อแม่เปิ้นทำ ก็เกษตรมาทั้งนั้นเลย
ครับ
ปู่ย่าตายายเฮาก็ทำเกษตรมา ก็ในที่ดินแปลงเนี้ยผืนเนี้ยนะ
ครับ
ก็
ดั้งเดิมนี่ทำมาอย่างไรครับ ตั้งแต่จำความได้มาครับ
แรกๆมันก็เป็นสวนกระเทียม
อืม
สวนกระเทียมก่อน
ครับ
กระเทียมแล้วก็กำนั้นก็ พอหมดหน้ากระเทียมก็คือปลูกเป็น ผักพื้นบ้านนะครับ
ครับ
ผักพื้นบ้านแล้วก็ ไอ้หมูบะฟักพ่องฟักแก้วฟักทองไงนะ แล้วก็หมูบวบพ่องเนี่ยว่ามาน้อย
ก็ช่วยพ่อช่วยแม่
ครับ
คือทำมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่จำความได้นะครับเนาะ
อันนี้ ยังผมมาก็ถึงจบป.4 มาเนาะ
ครับ
จบป.4 มาก็ มาได้ไปเรียนต่อ พ่อแม่ไม่มีเงินนักเนาะ
ก็มี ครับ
<laughs> เพราะลูกหลาย ก็เลย จำเป็นมา ทำสวนเกษตรต่อ
อืม
สืบทอดพ่อแม่
ทุกการศึกษาสูงสุดจบป .4
จบป.4 จบป.4
แล้วได้มาเรียนต่อแหมก็ครับ
มาเรียนต่อเลย
ไม่ได้เรียนแล้วเนาะ
ก็ถึงวันนี้ตีมา หู้อีกก็คือเปิดห้อง
ประสบหา
แสวงหา
เสาะแสวงหามา
เพราะว่าชอบอ่านหนังสือแล้วก็
ครับ
ไอ้หนังสือพ่อง
ครับ
ฟังตั้งวิทยุพ่อง พอโทรทัศน์พ่องก็เป็นมูซื่อเนาะ
อื
มูซื่อ
มครับ
เฮาเป็นคนแสวงใครหู้
ครับ
ค่อนข้างจะใครหู้นักหรือเปิ้นน้อย
ครับ แล้วก็คือจากเดิมไม่ทำตัวพ่อแม่มาตลอดเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วมาถึงจุดที่เรามาทำเองเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยพ่อเนี่ยทำมาอย่างเลยครับตอนทำการเกษตรที่ว่า
ถ้
เริ่มทำเต็มตัวครับ
<coughs> าทำเต็มตัวที่ตัวพ่อตัวแม่มานี่ก็ ตอนนั้นมันก็กระเทียมมาก่อน
ครับ
กระเทียมมาแล้วก็ทีนี้ พ่อแม่ก็ทำนาตัวอีกทำนาไว้กินอีกปลูกกินห้อง ตีเหลือก็ขาย
ครับ
ไอ้มันบ่ใจว่า แต่ก่อนนี้เพิ่นบา มอสัก30 กว่าปีผ่านมาเนี่ย เกษตรเฮานี่มันจะอี้เตอ
ครับ
บ่จะอี้เพราะว่าตอนนั้นเฮาบ่มุ่งขาย เฮามุ่งกิน แต่บัดเดี๋ยวนี้ ถ้าว่า ทำเกษตรคือมุ่งการขายอย่างเดียว เพราะอันก็เลยกลายเป็นว่าเฮา เน้นให้ได้ผลผลิตนักๆ เฮาถือว่าสตังค์เป็นใหญ่มันเดียว
ครับ ระบบการผลิตก็เปลี่ยนไปเหียนะครับ
เปลี่ยนไปเหี่ยแต่ก่อนนี่มันเป็น ไอ้เปิ้นห้อง ช่วยกันหรอเป็นการช่วยกัน
ครับ
อย่างกับเวลา ไอ้พ่อแม่ปลูกหอมหรือว่าปลูกข้าว ก็เปิ้นห้องเอาวัน กัน ไปเอาวันปีวันน้องมา
ลงแขกเอาแรงกัน
ลงแขกเอาแรงงานกัน เต็มเดียวอัน ให้มีสตังก็คือเลี้ยวก่อน แล้วก็ คนแต่ก่อนนี่เปิ้นจะพอเป็นจังหวะเวลา แต่คนเดียวมาหาเวลาละ เอาไว้ก่อน แล้วก็ ไอ้แหมอย่างหนึ่ง บ่พอด้วยว่าดินฟ้าอากาศเป็นฮือ คนแต่ก่อนนี่จะเปิ้นจะอ้างอิงธรรมชาติหรอก แต่คนเดียวมาถามหา คือว่ามีสตังค์จะเงียก็เงียไป แล้วก็ ทำให้ การผลิตของเราเนี่ยมันก็เลย ถ้าว่าจะว่าด้อยคุณภาพก็คือด้อยแน่ๆ บ่อยแน่ๆจะเหมือนแต่ก่อนนี่มันมีไง แต่ก่อนนี่เปิ้นมีเวลาหรอกเปิ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
แต่เปิ้นพอกินนะ แต่คนเหมือนเดียวนี้เนี่ยนักแต่ เป็นหนี้ธ.ก.ส.กะเป็นหนี้สหกรณ์ไงอะ
ทำนักแต่ก็มาได้อย่างนะครับ
มาได้อย่างมาได้อย่าง แต่ผมมาพอนี่ ผม นับได้เลยว่าบัดเดี๋ยวนี้ผมมีกลุ่มเกษตรกรทำนาของผมเนี่ย20 กว่าคนเนาะที่ของหมู่5ต้นธงนี่นะ
ครับ
ไอ้เกือบจะทั้งหมดเลยเป็นหนี้
อืม
มีแบบกี่คนที่ว่าจะมาเป็นหนี้ เพราะอันถึง พอผมมาทำอีก็ เหมือนพิษเจ้ามูแห่เหมาะเองอะ
ครับ
เหมือนพิษเจ้ามู เจ้ามูก็ว่าไอ้ไปเนี่ยอย่างหือยังไม่เนี่ยเหมือนเปิ้น
ครับ
เขาต้องเนี่ยคือลดต้นทุน ลดต้นทุนเพื่อให้ตัวเก่าอยู่รอด
อืมต้องเน้นการลดต้นทุนนะครับเนาะ
ตัวลดต้นทุนเขาจะต้องมาได้ถามว่าโอ้รัฐบาลจะช่วยมันมาถามหา
อย่างตอนนี้การเกษตรที่ของลุงอเนกทำอยู่นี่มีอย่างห้องครับ
ที่ผมเน้นเป็นหลักนี่นะคือผมจะทำนา
ทำนาเนาะ ครับ ครับ
แล้วก็ทำผัก ทำสวนผัก
ครับเลี้ยงผึ้งตัวนี้
เลี้ยงผึ้งนี่เป็นอาชีพเสริม
อ๋อผึ้งนี่เป็นเสริมนะครับเนาะ
เป็นเสริมคือ
หลักๆนี่จะเป็นนา
เป็นนาเป็นไอ้ผัก
ครับ
แล้วก็ทำผึ้งนี่เป็นอาชีพเสริม
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ก้าวต่อไปก็คือการ เพื่อจะทำฮือเขาทำฮือตลาด ทำตลาด เพราะว่าถ้าเขาบ่ทำตลาดตัวเนี่ย ไอ้รู้สึกว่าเกษตรกรเขาเนี่ยกล้าขายบ่เป็น
ครับ
ค้าขายบ่เป็น จะได้ก็เน้นกับว่าไอ้ปลูกก็ปีนี้ เข้าให้กิโลพวกแต่9 บาท 10 บาทคือวาดหวัง แต่บ่ได้เน้นการที่ว่าจะแปรรูปหรือว่า เพิ่มมูลค่าให้ของตัวเก่าที่มี
ครับ
คือข้อเนี้ยเป็นข้อเสียมากๆข้อเสียมากๆที่เกษตรกรเฮาบ่
ครับ
เน้น
คลุกเข้ากับไข่ก็เข้าเปลือกนะครับเนาะ
นะครับเปลือกไอ้มีข้าวก็บ่สีกินคนเดียว
ครับ
บ่หยุดไปกิน ไอ้ปลูกนาจริงแต่ก็ซื้อกินข้าวเปิ้นกิน30 บาทก็30 บาท
ครับ
เปิ้น20 บาทก็20 บาท เพราะว่าขายข้าวตั้งแต่วันแรกตี รถมาเกี่ยวละ
ครับ
พอรถเกี่ยวแล้วก็ขายไปหมดเลยเป็นการเอาไปสีอีกอะ
จะไปซื้อกินเอา
ก็ซื้อกินเอาก็คือเปิ้นห้องว่าอย่างก็กินข้าวราคาแพงเหมือนกัน มีข้าวราคาแพงเหมือนกันถ้าหากที่เปิ้นก็เฮาก็ฮู้อยู่ว่ามันผ่านกระบวนการที่ว่าจะต้องผ่านปกก้ามา เปิ้นจัดการแล้วอ่ะ
วันศุกร์ที่3รวบรวมแต่ยัง